หมดถังพอดี เป็นไง ข้าวงามบ่เนี่ย ข้าวมันงามโพดบ่เนี่ย เด้ หอมมะลิ 105 เนาะ ครับ ครับ แม่นบ่ ข้าวมันได้นะครับ นี่วันที่ 4 สิงหาเนี่ยคือ 3 เดือนครับ ตอนนี้ก็ 80 ครับ ก็มื้อละ แก้ปัญหาหญ้า ไอ้ข้าวนกน่ะแก้บ่ตก ครับ คุมบ่อยู่นะ เด้
ของบาลัก หัวหลังถอก
เหรอ อ๋อ
เขาดี
เด้ เออ ครับ แก้ปัญหาได้อยู่ครับ อ่ะ ไป ตัดไป มีเวลาอยู่ คันข้าวนาปี เออ คันที่ตัดเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดภายใน นะครับ สิงหานี่แหละประมาณก่อนกลางเดือนสิงหานะ จะฉีดยาจะตัดก็ตัด
เขาเตี้ย
เขาเตี้ยติ
เขาเตี้ยตัดไว้ เขานก ตัดไว้พอดี เขานกเขียวขึ้นมา
นะ อ๋อ ครับ ครับ โอเคแหละ คันว่าช่วงมิถุนาจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้เรียบร้อยภายในช่วงกลางเดือนสิงหาผมว่าเอา นะครับ เฮ็ดให้เรียบร้อย เพราะว่ากันยาเนี่ยฝนมาแล้ว ปลายเดือนสิงหาฝนมาแล้วนะครับ นี่คือข้าวหอมมะลิ 105 พี่น้องครับนี่นะครับ ครับ ปั่นไหมเนี่ย ค่อยเป็นคะน้าเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นคะน้ายังไง น้ำมาอยู่เนี่ย ข้าวนกที่ตัดอยู่เนี่ย ฮะ เต้ ให้คนมาเกี่ยวป่ะ ยังไง ที่ตัดอยู่เนี่ย คันบ่เอาไม่ทำเอา ที่มาตัดอยู่ครับเนี่ย ตัดออกก็ซื้อเนี่ย ครับ มันหกนะ มีประโยชน์อย่างดอก อย่างข้าวนกไอ้หญ้าใบข้าวหรือหญ้าแดงเนี่ย หรือกระดูกไก่ คันมีอะตัดเลยเนี่ยครับเนี่ย คันเอาบ่อยู่ อยู่ข้างๆเด้อ นะครับ คันอยู่กลางนา คันมันก็ลงไปถอนเอา เอาเกี่ยวเอา นะครับ อันนี้มันอยู่ขอบคันนาพี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวว่าที่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเลยเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน กลางๆ บ่ค่อยมีพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่นะครับ หญ้าใบข้าวนะครับ หญ้าใบข้าวกลางๆ บ่ค่อยมีนะครับ นี่พี่น้อง หอมมะลิ 105 นะครับ หญ้าขาวนกพี่น้อง คุมบ่อยู่เนี่ยครับพี่น้องนี่ เอานะครับ ปัญหาก็คือหน้าหว่านน้ำตมเนี่ยนะครับ พอหลังจากหว่านแล้วฝนตกพี่น้องฉีดคุมเลนนะครับ ก็บ่ได้ผลนะครับ พอจะฉีดฆ่าฝนตกอีกก็บ่ได้ผลอีกพี่น้อง ก็เลยเอายามาคุมเลนไปแล้ว ก็เลยเอายาทรายมาหว่าน หว่านแล้วก็ซอยได้ระดับหนึ่งพี่น้อง แต่ว่านะครับ มันเลยเวลาพี่น้อง เอายาทรายหรือยาถุงมาหว่านนี่นะครับ ต้องหว่านช่วงข้าวอ่อนๆนะครับ ช่วง 2 อาทิตย์ เอาน้ำเข้าแล้วเอายามาหว่านเนี่ยพี่น้องนะครับ ข้าวหญ้ามันจะตายดีพี่น้องนะครับ นี่หลังจากเดือนหนึ่งไปแล้วนี่มันเอายามาหว่านกันนะครับ มันบ่ค่อยได้ผลพี่น้องนะครับ นี่บอกพี่น้องให้ฟังเลยนะครับ นะครับนี่ คันให้ดีที่สุดนี่ก็คือคุมเลนเลยพี่น้องนะครับ แต่ว่าตอนเฮ็ดนาปังนะครับ คุมเลนเนี่ยค่อนข้างได้ผลดี เพราะว่าฝนมันบ่ตกพี่น้อง ฝนมันบ่กวน แต่เพราะว่าเป็นนะครับ ข้าวนาปีนะครับ มีฝนนะพี่น้อง มีฝนตกลงมาเนี่ยมันก็เลยนะครับเฮ็ดให้ประสิทธิภาพการนะครับ ใช้ยา ฉีดยาคุมเลนนะพี่น้องนะครับ หลังจากหว่านข้าวแล้วมื้อหนึ่งนะครับ มื้อหนึ่งสองมื้อ ฉีดยาคุมเลนมันเลยบ่ได้ผลพี่น้องนะครับ หรือเฮาฉีดยาฆ่าพี่น้อง เฮาบ่คุมเลน เฮามาฉีดฆ่า ฉีดฆ่าเสร็จปุ๊บฝนตกก็บ่ได้ผลอีกพี่น้องนะครับ นี่ก็เสียค่ายาอีกนะครับ ผมก็เลยเบิ่งว่าถ้าเกิดหน้าฝนนี่ ปีหน้าช่วง 15 มื้อเอาน้ำเข้านานี่อาจจะเอายาถุงมาหว่านพี่น้องนะครับ ยาถุงมาหว่าน ช่วง 15 มื้อนี่นะครับ หญ้านะครับ ตายดีเปื่อยดีพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง ข้าวหอมมะลิ 105 80 กว่ามื้อแล้วพี่น้องนี่นะครับ นี่วันที่ 4 นะครับ 4 กันยานี่ก็ครบ 3 เดือนแล้วพี่น้องนะครับ เพราะว่าหว่านวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการหว่านปุ๋ยรับรวงพี่น้องนะครับ ข้าวนาปีเฮาก็สิหว่านช่วงนี้แหละพี่น้องนะครับ หว่านปุ๋ยรับรวงนะครับ เพราะว่าประมาณช่วงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยพี่น้องนี่นะครับ มันจะออกพรรษาแล้วบ่เกินวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ ข้าวน่าจะเริ่มออกรวงกันแล้วพี่น้องนะครับ ข้าวเหนียวหน้า 9 สิออกก่อนพี่น้อง ออกก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหอมมะลิ 105 ถัดมาก็จะเป็นข้าวเหนียว กข 6 พี่น้องนะครับ ออกหลังหมู่นะครับ นี่คือหอมมะลิ 105 ข้าวแห้งตัวนี้โรงสี โรงสีนะครับ ที่เพิ่นขึ้นประกาศซื้อนะพี่น้อง มันซื้ออยู่ 15 บาทกว่าเด้พี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวแห้งนี่ ซื้ออยู่ 10 บาทกว่านะครับ ส่วนข้าวขาว ข้าวนาปัง ข้าว 3 เดือนนี่ โอ้ ราคาตอนนี้บ่ค่อยดีพี่น้องนะครับ นี่ จากช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่นะครับ 5 บาทกว่านะครับ ตอนนี้ขึ้นมายินข่าวว่า 6 บาทแล้วพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันเบิด โรงสีก็เลยซื้อนะครับ พี่น้องเฮาเฮ็ดข้าว 3 เดือนมากจะเป็นภาคกลางพี่น้องนะครับ ภาคกลาง เพราะว่าเขาต้องเฮ็ด แล้วก็เกี่ยวช่วงเดือนสิงหานี่แหละพี่น้องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฤดูฝน ฤดูฝนน้ำหลากลงมาแล้วมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องนะครับ เขตเฮ็ดนาของภาคกลางก็จะเป็นเขตภาคกลางตอนบน สุโขทัย พิษณุโลกนะครับ กำแพงเพชร ชัยนาท นครสวรรค์นี่แหละพี่น้องนะครับ ภาคกลางตอนบน แล้วก็ภาคกลางตอนล่างก็จะเป็นเขตอ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณ ปทุมธานีแหละพี่น้อง ฉะเชิงเทรานะครับ นครนายกนะครับ เนี่ยพี่น้อง มันก็แต่ละท้องถิ่นมันก็สิเฮ็ดนานะครับ ต่างฤดูกาลแตกต่างกันพี่น้องครับ นี่ภาคอีสานเฮาก็สิหว่านข้าวกันช่วงเดือนมิถุนายนนะพี่น้อง นาหว่านน้ำตมนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นหว่านแห้งก็เฮ็ดกันที่เดือนเมษาแหละพี่น้อง หลังสงกรานต์ก็เริ่มไถพรวนหว่านแห้งกันแล้วนะครับ สำหรับนาหว่าน หว่านแห้งนะครับ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ทีมงานมาหว่านปุ๋ยให้พี่น้องเลยนะ ปุ๋ยสูตร 15-5-25 นะครับ กระสอบละ 1,000 บาทนะครับ ตราทองแพะพี่น้องของนะครับ ไปซื้อได้ที่สหกรณ์การเกษตร อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิพี่น้องนะครับ ผมว่าเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับปุ๋ยรับรวงพี่น้องนะครับนี่ เพราะว่ามันมีตัวท้าย ตัวท้ายสูง ตัวกลางหน่อย แล้วก็ตัวแรกก็สูงอยู่พี่น้องนะครับ 15 นะครับ ปุ๋ยรับรวงนี่มันต้องเน้นตัวท้ายพี่น้อง ตัวท้ายสูงเนี่ยนะครับ ตัวกลางก็มีจักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตัวแรกก็มีนะครับ เพราะว่าเป็นไนโตรเจนพี่น้องนะครับ พี่น้องจะใส่สูตรใดก็ลองเบิ่งพี่น้องครับนี่นะครับ นี่ผมใส่สูตรนี่ก็ถือว่ามันเหมาะกับนาเฮาพี่น้อง กับข้าวเฮา นะครับนี่ ขอบคุณทีมงานพี่น้องครับนี่ทีมงานนะครับ ทีมงานมืออาชีพหว่านปุ๋ยพี่น้อง หว่านปุ๋ยหว่านข้าว นี่ครับ ทีมงานนาเมากับนาสงพี่น้องนะครับ ค่าหว่านก็กระสอบละ 100 บาทพี่น้องครับนี่